สวัสดีครับวันนี้อยู่กับกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นทักษะของกีฬา Table Tennis การเล่นนะครับกีฬา Table Tennis นะครับจะต้องเริ่มฝึกทักษะจากการตีลูกเบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นการหาจังหวะในการควบคุมลูกและการตีลูกโดยการฝึกปฏิบัติจริงนะครับวิธีการฝึกเราจะเริ่มฝึกจากวิธีการอย่างง่ายไปหาวิธีการยากนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฝึกพร้อมกันเลยครับ แบบฝึกแรกนะครับเป็นการตีลูกกระทบผนังนะครับโดยที่ลูกไม่ตกพื้นนะครับเราจะฝึกทั้งการตีแบบโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์นะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อหาจังหวะในการควบคุมและการตีลูกให้ได้ แบบฝึกต่อไปนะครับเป็นการตีลูกกระทบผนังและกระดอนที่พื้นนะครับวิธีการฝึกนะครับเริ่มจากยืนห่างจากโต๊ะพอประมาณนะครับเราจะฝึกการตีทั้งโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับกระทบผนังไปเรื่อยๆนะครับจนเกิดความชำนาญจนสามารถควบคุมลูกได้และเกิดทักษะที่ถูกต้อง หลังจากที่เราฝึกนะครับการตีลูกกระทบผนังมาแล้วนะครับต่อไปเป็นการฝึกการตีโต้โดยที่ไม่มีตาข่ายกั้นนะครับ ก็ฝึกการฝึกนะครับทั้งโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์นะครับตีไปเรื่อยๆจนสามารถที่จะควบคุมลูกและตีโต้กับคู่ของตัวเองได้ หลังจากที่เราฝึกการตีโต้แบบไม่มีตาข่ายไปแล้วนะครับต่อไปเราจะมาฝึกการตีโต้ข้ามตาข่ายนะครับวิธีการฝึกนะครับก็ฝึกทั้งการตีโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับโดยลูกจะต้องกระดอนพื้นก่อน1ครั้งแล้วจึงตีได้นะครับวิธีการตีนะครับตีไปเรื่อยๆจนเราสามารถควบคุมและหาจังหวะในการตีลูกข้ามตาข่ายและสามารถตอบโต้กับคู่ของตัวเองได้ ต่อไปนะครับเป็นการฝึกการส่งลูกหรือการเสิร์ฟลูกนะครับซึ่งสามารถจะเสิร์ฟได้ทั้งโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับวิธีการนะครับให้ยืนอยู่หลังเส้นนะครับหลังจากนั้นให้วางลูกที่บนฝ่ามือนะครับโยนลูกขึ้นไปลอย 16 เซนติเมตรเวลาตีลูกนะครับให้ตีขณะที่ลูกลดต่ำลงมา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการฝึกเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสเบื้องต้นนะครับอย่าลืมนำทักษะไปฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญและทำให้เราเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสได้อย่างสนุกสนานและเป็นการออกกำลังกายด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ